สวัสดีค่ะ มาและจ้า มาและจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้จ้าเพื่อนๆจ้าคือเก่าละจ้าสุกัญญานะจ้าอยากเฮ็ดอยากกินจ้า จ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้สุกัญญาก็ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สุกัญญาก็ทำกับข้าวให้คุณสามีค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดบัวหิมะนะคะ ผัดบัวหิมะอ่าแล้วก็ใส่ patate หรือมันฝรั่งแล้วก็ carota คือแครอทนะคะ บัวหิมะก็ ภาษาอิตาเลียนสุกัญญาก็ลืม บัวหิมะนี่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะคะ มีประโยชน์แล้วก็เป็นสมุนไพร อันนี้คือ หัวที่ยังไม่ปอกเปลือกนะคะ เรากินได้ล้างให้สะอาดแล้วก็กัดกินได้เลย เหมือนอันนี้นะคะ อันนี้สุกัญญาปอกเปลือกแต่ว่ากินสดๆค่ะ เห็นไหมคะ กรอบ
Cosa sta mangiando crudo? Cosa sta mangiando? Cosa sta mangiando crudo sta piccolina?
มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆกินได้ทั้งสองอย่างทั้งแบบทำกับข้าว คลุกให้สุกหรือว่าทำให้สุกแล้วก็กินสดๆกินสดๆก็ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ จ้าส่วนสุกัญญาจะทำมากับข้าวให้คุณสามีโดยการผัดบัวหิมะนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มี หอมแดงซอยเนาะแล้วก็ น้ำมันมะกอกกับเนยนะคะ พอร้อนแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างไปผัดเลยค่ะง่ายๆสไตล์สุกัญญานี่แหละค่ะเพราะว่าชาวอิตาเลียนเขาก็ไม่ใส่อะไรมากเนาะ อ่า marito anche อ่า anche อ่า sale
Marito anche sale. Sì, un po' devi assaggiarlo e sentire.
อืม
Sì.
ค่ะพอมันร้อนเราก็ใส่ไปเลยนะคะใส่ทุกอย่างไปเลยค่ะเพราะว่าชาวอิตาเลียนเขาชอบกินสุกๆเละๆนะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆแค่เอา เนยเนาะเนยใส่ไปในกระทะให้มันร้อนร้อนแล้วเราก็ใส่หอมแดงหอมแดงให้มันหอมแล้วเราก็เอาทุกอย่าง ใส่ไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ปิดฝาไว้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชาวอิตาเลียนเขาชอบกิน ผักที่มันเละๆแบบว่าไม่ต้องให้อ่ะกระเพาะอาหารเราทำงานมากนะคะเพราะว่าคนอิตาลีเขาอายุยืนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เขาว่าไม่ชอบไม่ค่อยใช้ร่างกายเยอะนะคะเพื่อนๆระบบย่อยเขาก็ดีแล้วคนอิตาลีเขาก็เลยอายุยืนค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะเพื่อนๆจะอายุยืนมากค่ะเพราะว่า แต่เขาชอบกินอาหารเละๆนะคะเพื่อนๆแต่ Sukanya ชอบกินสดๆหรือสลดน้ำมันแต่พอเราทำนี่เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็จะใส่ใกล้ๆจะกินแล้วเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันมะกอกมันจะไม่ต้องทำความร้อนเยอะนะคะทำใกล้ๆจะเสร็จแล้วเราก็กินเลยอันนี้ Sukanya ก็ ผัดใส่ ผัดใส่เอาเนยใส่นะคะผัดกับหัวหอมนะคะแล้วก็จะใส่ เซด้าโนหรือว่าผักตั้งโอนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้แล้วเราก็จะใส่เกลือค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าชาวอิตาลีชอบกินเค็มค่ะเขาไม่ค่อยชอบน้ำตาลแต่เขาชอบกินเค็มสักหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้เขาก็จะไม่ให้ใส่รสดีหรือดาโด้ก็ไม่ใส่นะคะ แค่นี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆผัดผักสามอย่างมีบัวหิมะมีมันฝรั่งมีแครอทแต่ก็ได้วิตามินโปรตีนแล้วก็กรดอะมิโนจำเป็นเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำนะคะคนที่อายุมากแล้วก็ทำนะคะเพื่อนๆบัวหิมะบ้านเราก็เยอะเนาะ กินสดก็ได้ดีมีประโยชน์มากค่ะ Sukanya ก็กินทั้งสด Sukanya ก็กินทั้งสดทั้งต้มค่ะเพื่อนๆค่ะแต่สามี Sukanya เขาจะชอบกินผัดแบบนี้กับขนมปังค่ะ แต่ Sukanya ชอบกินข้าวค่ะ <laughs> พวกเราจะเป็นเบาหวานเยอะเพราะพวกเรากินข้าวเยอะนะคะเพื่อนๆถ้าอายุมากมาแล้วก็สี่สิบอัพแล้วก็ให้ลดลดแป้งลดข้าวลงนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาจะผัดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆใช้เวลานานหน่อยประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าเอ่อเขาจะเอาไฟอ่อนๆแค่สามแค่ห้าเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไฟร้อนหรือไฟแรงอ่ะมันจะทำให้โปรตีน โปรตีน โปรตีนออก <laughs> อยู่นี่เขาจะเรียกว่าอ่า โปรตีนโกนะอันนี้ก็โปรตีนออกนะบ้านเรานะเพราะฉะนั้นก็เอาไฟอ่อนๆแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว Sukanya ไปเตรียมดาโดเอ้ยไม่ใช่เซดาโนหรือว่าผักตั้งโอก่อนนะคะเดี๋ยวเอามาโรยแล้วก็ค่อยปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ Cipolla no want no only sedano เนาะ
Po- poca cipolla.
Poca.
No โปอ่า cipolla moglie take inside prima แต่ว่าอ่า cipo Cipollotti เนาะ
Allora basta. Allora... No, basta.
โอเค Dado ก็ poco.
No.
Dado no want เหรอเอ้ยไม่ใช่
No.
อ่า sedano.
Pochettino.
Un po'. คุณสามีบอกว่าให้เอาอะ sedano นิดนึงนะคะ สุกัญญาก็จะใช้กรรไกรนี่แหละค่ะ แล้วก็ตัดเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากรรไกรอ่ะ กรรไกรอ่ะที่อิตาลีเขาจะใช้กรรไกรนะคะ เพื่อนๆในการหั่นโน่นหั่นนี่ตัดเลยนะคะนะไม่ต้องได้หั่นค่ะ หั่นเล็กๆใส่เข้าไปให้มันหอม ไม่ต้องมากมายค่ะเอาแค่กลิ่นหอม กระทงกระเทียมที่นี่เขาก็จะกินน้อยมากนะเขาจะใช้อ่ะหัวหอมนะคะเพื่อนๆ คนที่อิตาลีก็ไม่ค่อยชอบกินกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ไฟอ่อนๆที่สามที่ห้านะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวยาวไปจนจบจนกินได้ มันก็จะยาวไปเพื่อนๆ ก็จะดูไม่จบก็จะไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์ทั้งสุกัญญาและเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้าสวัสดีค่ะ เช้าเช้าเช้า